นี่ครับ โอ้ ดึงลากไว้บักคักเลยครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ขึ้นมาสูงๆ อยู่ตัวปลาไหลนะ พันคอหญ้าลงพุ่มนะครับผม อยู่บ่อยู่นะครับ เห็นปลาดิ้นครับ ใหญ่นะครับผม ตัวใหญ่ครับ อายะเลย มาขนาดครับผม โอ้ ปลาไหล สอง สี่ หก มาขุดขี้เดียนครับนี่ ขุดกะบ่ไกลครับ ตอนนี้ฮอดนี่ ก็ได้มาแล้วครับ เป็นขี้เดียนใหญ่ครับผม นี่ครับ ก็พอได้อยู่ครับ ช่วงนี้ก็ได้ ฝนตกมาก็เริ่มมีขี้เดียน มื้อนี้สิไปหาใส่เบ็ดครับ สิหาใส่เบ็ด เอาน้ำหนองคือเก่าแล้วครับ อยู่น้ำนาก็น้ำก็บ่ทันมีดอก แต่ว่าสิไปใส่อยู่อ่าวเก่าแล้วครับ อ่าวหนองเก่านั่นละ ใส่เบ็ดโฟมครับมื้อนี้ เฮ็ดเบ็ดโฟมใหม่ 30 หลัง กับเหยื่อไส้เดือนใหญ่ครับ จั่งถามมาลุ้นกันเลยครับ จัก 5 โมงหมดแล้วจั่งสิออกไปใส่ ใส่ตะเวนไหลก็ ปลาเข็งน้อยกินก่อน อ้าว ในเวลาทำการครับผม นี่นะครับ หมายมันก็ได้ หมายเก่าหมายเดิมเนี่ยละ อ่าวหนองนี่แหละครับ นี่ครับเบ็ดเนาะ เป็นเบ็ดโฟมครับ เฮ็ดใหม่ๆนะครับผม ดวงเบ็ดผมใส่เป็นเบอร์ 1 ครับ แต่ละครั้งเบอร์ 1 ครับ เหยื่อไส้เดือนใหญ่ครับ นี่ มาลุยกันเลยครับผม ปลาสวบที่ขนาด ปั๊บ เรียบร้อยครับ หลังต่อไปครับผม หลังนี้งวดก่อนถืกปลาไหลครับ ปั๊บ ลงไปเลย ปลาบอนดีขนาดครับผม นี่นะ ที่ใส่เอานี่แหละ ที่ใส่บางอย่างหลังครับ หลังต่อไปครับ ใส่ง่ายๆกับเบ็ดโฟม ปั๊บ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวประมาณทุ่มกว่าจะมาลุ้นนำกันพี่น้อง ขออนุญาตใส่นะครับเด้อ ประมาณจักทุ่มกว่าทุ่มครึ่งครับ จะมาลุ้นนำกันครับผม สิหมานบ่หมาน ติดตามครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ได้เวลามากู้เบ็ดครับผม มาใส่เบ็ดโฟมไว้ครับ เมื่อคืนนี่มายามบ่ถืกจักตัวครับผม ผมใส่เป็นเหยื่อใส่เดือนใหญ่ครับ มาลุ้นกันเลยครับผมว่าตอนเช้าสิมีแต้มให้เบิ่งบ่ หลังแรกครับ มีฮอยดึงอยู่ครับผม โทษทีอยู่ปะ มันเบ็ดดวงใหญ่โพดบ่ครับ ผมใส่เบอร์ 1 มีฮอยดึงอยู่แต่ว่าบ่ถืกครับหลังแรก มาแล้วพี่น้อง แต้มแรกครับ โอ้ แต้มแรกครับ เป็นปลาค่อกั้งครับ ปลาค่อน้อย แต้มแรกครับผม เก็บครับ หลังนี้มีฮอยดึงออกไปครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้เป็นแปนไป ดึงออกไปในป่าเลยครับผม โอ้ ไหลไงมาแล้วครับผม พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ สิ่งที่เราต้องการครับผม ปลาไหลไงครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ แข็งครับ อะไรล่ะ แต้มสองปลาไหลครับผม เก็บครับ หลังนี้มีฮอยดึงครับ ลุ้นนำกันพี่น้อง ปลาไหลครับ แต้มสองครับ โอ้ แต้มสองมาแล้วครับผม ขออนุญาตเก็บครับ หลังนี้มีฮอยดึงลงครับ อยู่ไหม ปลาไหลครับผม ปลาไหลพี่น้อง ปลาไหล โอ้ ผมว่ามันสิบ่อยู่ นี่ครับ โอ้ ดึงลากไปคักเลยครับ ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ ขึ้นมาสูงๆ อีกตัวปลาไหลไหม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม โอ้ หมานหมานพี่น้อง หมานมานี่ หมานแต่ปลาไหลใหญ่เลย เดี๋ยวขออนุญาตเอาครับ โอ้ หมานแต่บิ๊กๆ เลยครับผมมาเนี่ย ปลาไหลแต่บิ๊กๆ เลยครับ นี่ครับ อย่างใหญ่เลยครับผม เก็บครับผม พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ พันกอหญ้าลมอุ้มนะครับผม จักสิอยู่บ่อยู่นะครับ บ่เห็นปลาดิ้นครับ มาครับ ลุ้นนำกันพี่น้อง อุ้ย อยู่ อยู่ ปลาเข็งไงครับ โอ้ หมานของใหญ่นะครับมื้อนี้ ครับนี่ ตอนนี้เป็นปลาเข็งใหญ่ครับ โอ้ อย่างใหญ่เลยครับผม ขออนุญาตเก็บครับ หลังนี้เห็นฮอดหางครับผม ถือครับปลาไหลครับ นี่ นี่ นี่ครับ ขออนุญาตเก็บครับผม เห็นฮอดหางโผล่ครับ เก็บครับ หลังนี้มีฮอยลากครับผม มาลุ้นกันครับ มีตัวไหม โอ้ อย่างใหญ่เลยครับผม โอ้ ตัวนี้ใหญ่กันครับ โอ้ ของใหญ่มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ย่างหมานเลยครับมื้อนี้ ขออนุญาตเก็บครับ โอ้ ใหญ่กว่าหมู่เลยครับตัวนี้ครับ เก็บครับ โอ้ เหยื่อใส่เดือนไอกันนะผม เฮ้ย ใหญ่เลยครับตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่นะครับ ปลาไหล เบื้องหลังนี้ครับผม ฮอยดึงครับ โฟมจมลงเคิ่งหนึ่งนะครับผม มาลุ้นกันครับ สิอยู่ปะ นี่ครับ แต่ก็บ่ค่อยผาดนะ มันโฟมจมลงแล้วกันนะนี่ ปลาไหลครับ ปลาไหล โอ้ย ปลาไหลน้อย ดึงลงไปครับ ปลาไหลน้อยครับ เก็บครับผม หลังสุดท้ายครับผม พี่ครับ ปลาไหลคือกันครับ พี่ผมใส่น้ำตื้นๆ ในพี่น้องนี่ น้ำพอ 2 นิ้วเนี่ย นี่ผมใส่ลองเบิ่ง ถืกปลาไหลเสยครับ ปลาไหลน้อยครับ น้ำตื้นๆ ครับ พี่ใส่ ได้การครับ เหยื่อไส้เดือน พอได้เก็บครับ สรุปผลงานครับผม โอ้ เจอดงปลาไหลครับมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย พี่ครับ อาญะเลย หมานขนาดครับผม โอ้ ปลาไหล สอง สี่ หก เจ็ดตัวครับ รุ่นใหญ่นี่สามครับ รุ่นใหญ่ๆ นี่ โอ้ รุ่นใหญ่สาม รุ่นน้อยสี่ครับ กับปลาเข็งใหญ่ครับ กับปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อหลายหลายพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ถืก บ่กินเหยื่อครับ มันหกข้างล่าง น้ำมันหน่อยครับ พอเหยื่อไส้เดือนมันก็ ส่วนมากเฮาใส่มันก็ตายเนาะครับเนาะ มันก็สิถืกกินตั้งแต่ปลาไหลไปเนี่ย ปลาค่อมันก็สิ รอน้ำได้หลายครับ สิมาใส่เบ็ดปลาค่อให้เบิ่ง ผมว่ามันคักอยู่ครับไม้เนี่ย เนี่ย ถือว่าหมานขนาดครับผมเนี่ย เจอดงปลาไหลครับ เอา ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ครับ หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านทุ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ